ตึง ตึงตึง
โอ้ ใครกิ้งกิ้งใครกิ้งกิ้ง ใครกดกิ้งกิ้งมาแล้วค่ะคนกดกิ้งกิ้งชื่ออะไรคะ
ชื่อญาดาค่ะ
ค่ะน้องวันนี้น้องญาดาจะพาจะพาใครปั่นจักรยานคะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยคนไหนคะ
อืม
ว้าวมาแล้วค่ะ
เอ อพาน้องนินมาแล้ว
ว้า งา มาแล้วค่ะ อ่าเอาตามด้วยคุณตาดองนะ
อืม อืม
เออกิ้ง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 
อืม
bye bye เลย bye bye หน่อย bye bye กล้อง bye bye กล้อง bye bye กล้อง bye bye ค่ะ อืม อืม
เก่งเก่งเก่ง
อืม
ไหนกดกระดิ่งสิ กดกระดิ่งสิ
อืม
อืมขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้วขึ้นภูเขาแล้ว
อืม
เออ
อืม
ลงหลุมแล้วลงหลุมแล้วตึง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  อืม อืม
ว้าว อ้าวทำไมขับตามหรือขับแซงแล้วเนี่ย ทำไมอยู่ข้างหลังคะ
โอ้โอ้
เออ
จะนอกรอบแล้ว
ยาดา ยาดาต้องอยู่ข้างหน้าสิคะ
เอ๊ะจะนอกรอบแล้ว
เออเอารอก่อนรอก่อนรอรอรอน้องก่อน อืม
อย่าได้จะนอกรอบแล้ว
อืม กิ้ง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 
อืมอืม
อืมอ่าเดี๋ยวน้องตามมาแล้วค่ะ
เออน้องตามแล้ว เอออย่าดา ปั่นเร็วมาก
อ่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ตามไม่ทันนะ
ไปเร็วๆเออเนาะเออ
อืม เออเอ้ย
โอ้ยระวังชนระวังชนอาย
นอกทางเลย
เอาออกไหมเอาออกไหมเอาออกไหมถอยก่อน
โอ้ย
อ่ารถติดแล้วค่ะ
อยากกลับบ้าน
นั่นนั่นน้องน้องบอกอยากไปแล้วน้องอยากไปแล้ว
โอ้ยอยากกลับบ้านเลยอยากกลับบ้านเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกลับบ้านนะเออไปไปไปเดี๋ยวตาพากลับบ้านนะ
อ้าว โอเค
กลับบ้านแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปส่งน้องปะไปส่งน้องปั่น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 จักรยานไปส่งน้องปะ อ่ะปั่นจักรยานไปส่งน้องปะ ใช่ค่ะอ่ะขับมา
อืมบ๊ายบายก่อนเด้อบ๊ายบายเลย น้อง
อื
สงสัยจะนั่งเมื่อย
ม ครับ
พอเมื่อยแล้วก็จะ
อืม
เจ็บ
เอามาเลยค่ะ
อืมอืม อ่ะอืม
อืม อึบ อึบเออไป
ข้าวกันนะ
ไปเลยค่ะอ่ะปั่นไปส่งน้องไป
ข้าวเสร็จแล้ว
ไปปั่นไปส่งน้องไป
เออ
ส่งน้องกลับบ้านเหรอค
อืม
น้องกลับบ้าน
ะ
อืม
เออ
อืม
โอ้เก่งนะ
เอ้าทำไมไม่จอด
เออเดี๋ยวป๊าป๊าดับดับ ป๊าป๊าสตาร์ท warm เครื่องยนต์ลูก
เพื่อน
ป๊า warm เครื่องยนต์ก่อน
อืม โอ
อืม้ เอาไปเลยไปเลยป๊าป๊าตามไป
อืม เออ โอ้ อืม อ่าเลี้ยว เลี้ยว
โอ้
ครับอืม อืมอ่า อ่า
ว้าว โอ้ยลมเย็นๆเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้ยลมเย็นเลยนะเนี่ย
โอ้ปั่นได้ไกลเลย อืม
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อืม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 ้
โอ ยวันนี้ญาดาปั่นจักรยานมาไกลเลย
อืม อืม
อื้อมีแรงไหมปั่นขึ้นได้ไหม
เออ เออ
ปั่นขึ้นได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อึ๊บสู้ไหมป๋าช่วย
เออ
อึ๊บโอ้ย เอออุ้ยใครมารับนั่น ใครมารับน่ะ
เออเป่ามาแล้ว
ใครมารับนั่น
อ่ะเป่า
ใครมารับน่ะ หืม ใครมารับนั่น
เป่ามาเป่า
หืมใครมารับเอ่ย หืมไงลูก
อืม
หืมขอมือเร็วมามามา
มือน็อกน็อก
อืมไปแล้ว
อืม
อืม
เออ
ไงลูก
เออ
ไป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 
อ่า
อ่าไปไปเลยค่ะ
อืม โอ้ย โอ้ยพี่ยดามาส่ง
อืม
เลย เอ
อืม
อ เออ โอ้ย จะตามซอยไหม
คือว่าจังไดเนาะ
โอ้ น้องเบื่อแล้ว
เออ
น้องเบื่อแล้ว
อ้าวเดี๋ยวน้องจะออกจากรถแล้ว
เออน้องเบื่อแล้วน้องก็
อืม
น้องนั่งนานก็ โอ้โหเออ
เอายังเอาตัวใด
เออ เออ
เอาตัวไหน
อืม อืม น้องนั่งนาน
อืม
เมื่อย อืม
อืม
จะสอนจะจะซ้อนท้ายพี่เขาไหม
อืม
จะซ้อนท้ายพี่เขาไหม
อืม
เอาซ้อนท้ายดูสิ
อืม ดูสิ
อืม
ปึ๊บโอ
อืมเออ้
ให้กอดเอวกอดเอวกอดเอวเอากอดเอว
เอากอดเอวเลย กอดเอวเลย กอดเอวเลย กอดเอวเลย
กอดเอวค่ะเออ
เออ
เหนือ
อืม
อืม
อืม เออนั่งไปแล้วอืม
อืม อืม อืม
กอดเอวเลย
อืม
สวนบ่
อืม
โอ้ อืม
บ่ไป
อืม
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 มีพี่เล่นด้วยแล้ว
อืม
อืม
โอ้ไป
อืม
จะจะลง
อ่าพี่ดอมดีครับ
โอ๊ยอะไรเนี่ยท่อน้ำอะไรเนี่ยเจี๊ยกอยู่นี่
ครับ
น้ำอะไร
เอาน้ำลายเปล่า
ทำไมเยอะจังเลยอ้วกที่ไหน
อืม
ดิน
อ่าเมื่อกี้นี่
ไหน
ฮะอะไรอ่ะเขากิน อะไรไหม นี่
น้ำลายอ่ะ
มันน่าใช่น้ำลายน่าจะเอียกน่าจะเอียกเพราะ
เย่
อืม
ว่ายกขึ้นอย่างนี้นะ
ครับ
อืม ไหนโอ้โอ้โอ้แบบ
โอ
เอ้ย้เหรอเห
จักรยานสวยจัง
เออจะนั่งจะ
รอ
เลย
นั่งจะนั่งกับพี่
ไง
เออจะนั่งกับพี่
โอ้
อืม
นายยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อืม
จะนั่งกับพี่อ่า
คนขับสวยจังเลย
อืมแสบตาแสบตาแต่โดนแดดครับ
เออ
เพ่งโดนแดด
เออ
อืมอืม
เออ โอ
อืมเอ้อแล้วอืม
ยอยากนั่งจักรยานกับพี่
ฮะแล้วเจ้าเนี่ยแล้วเจ้านี่ทำไมเนี่ยนั่งนั่งทำอะไรคะ นั่งทำอะไรคะ
เขาเข้าเฟรมด้วย
อืม
ระวังนะพ่อ
อืม
อืม
ฮะ
อ๋อโอ้โอ้อยากลงแล้ว
นั่นไม่ไม่ไม่นั่น
อ่าอ่า
อ่ะ
หิวเปล่าหิวข้าวหรือเปล่า
อืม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  อืม อ่าโอ้ยพี่ยาดามาส่ง
พี่ยาดาก็มาส่ง
พี่ยาดาก็ปั่น
อืม
จักรยานหวานแหววเลย
จักรยานเป็นเออเป่า
อืม
เป่า
อา
จักรยานหวานแหววเล่ย
เป่า
อืม
อืม
อื
อืม
ม
หรือปั่นได้ไกลเนาะ
พอโตแล้วขาวเนาะ
อืม
อืม
พอโตยิ่งโตยิ่งขาว
อืมอืม อืมค่ะ
ไหน เออ
ค่ะลูก
ไหนไหน
เอากลับบ้านอ่ะกลับบ้านบ๊ายบายกันบ๊ายบายก่อนอ่ะบ๊ายบายเราส่งน้องแล้วอ่า
เออเอาบ๊ายบา
ก่อนบายบายก่อน
ย บ๊าย
อ่าบ๊ายบายบ๊าย
โอ้ยยิ่ง
บาย
บายน้อง
โต
เออขอบใจม
อ่าบ๊ายบายลุงบ๊ายบายอ่ะ
ยิ่งโตยิ่งขาวเลย
าก
อ่าไปไป
อ่าบ๊ายบายพี่เขาก่อนพี่เขามาส่งหนูถึงบ้านนี่นะนี่
อืม อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายอ่าบ๊ายบาย
โตยิ่งสวยเลย
เอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เห็นไหมน่ะพี่เขาน่ะด
อเ
ู
อืม
ออ
อ่าไป อ่าไปเรากลับบ้านเรากลับอ่าเดี๋ยวค่อยมาส่งใหม่นะ
อืม ครับ
อ่า
เออ
อืม อืม
ปัก เป่าให้
อ้าว
ด้วย
ดูสิโอ้ยขับมาสไกลเลยนะเนี่ย อู้ อู้ย เอาขับช้าๆนะคะ ตรงนู้นเป็นเนินนะคะตรงนู้นเป็นเนินนะลูกช้าๆนะ เอาปะจับไว้ อืบ อืม อืมอ่าโอเคค่ะไป ไปเลยค่ะ อืม อืม อ้าวไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยไม่มีรถมาเลยครับไปเลยค่ะโว้ว ถ่ายนานจังเลยค่ะ อืม เย้ ค่ะ อืมถึงบ้านหรือยังคะ อืม อืมเหมียวโอ้เหมียวยังหนาวอยู่เหมียวยังไม่ออกมาเหมียวหนาว เหมียวเหมียวหนาวมาก มาแล้วค่ะถึงบ้านแล้วค่ะเย้ ถึงบ้านญาดาแล้วอ้าวสวัสดีค่ะเอาบ๊ายบายสวัสดีด้วยสวัสดีกล้องละอ่ะ ค่ะ อู้